อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Saifuddin Channel และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
Ya, ha, royak royak. Gapo ni?
Ni ngokok etok ni.
Ngokok etok. อุปกรณ์หาหอย
หอยตอกหอยตอก
หอยเถาะหอยเถาะได้อ่าหอยเถาะนี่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 ได้ก่อนนี่
หอยตอก
อ๋อเวลาขูดก็ขูดแบบนี้นะนี่สาธิตให้ดูสาธิตให้ดูนะดูดูดูด้ามยาวเลยนะครับนะด้ามยาวเลยโอ้วับเม็ดนี่ว่าอย่างไร
สามเมตร
สามเมตรอ๋อด้ามยาวสามเมตรเลยนะครับอ๋อสามเมตรเลยนะครับอันนี้เป็นเหล็กเป็นตะแกรงนะเป็นตะแกรงเหล็กนี่เวลาขูดก็ทรายมันก็จะได้ไม่ติดมันจะได้ติดหอยอย่างเดียวอ่าอ๋อนี่นี่เดี๋ยวเขาจะไปงมหอยกันเนาะจะไปขูดหอยกันเดี๋ยวเราต้องตามไปแล้วเดี๋ยวเราต้องตามไปดูชายหนุ่มสองคนนะครับกำลังจะไปขูดหอยเถาะนะอ่าหอยเถาะใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราตามไปนะเดี๋ยวให้เข้าไปก่อนให้เข้าไปก่อนอ่าเดี๋ยวเราตามไปทีหลังครับอ่าไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ริมคลองนะครับอ่าเดี๋ยวเราเจอกันที่แล้วนะครับนี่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 มอเตอร์ไซค์เนาะนี่มอเตอร์ไซค์นะครับมีชายสองหนุ่มนะครับมาหาหอยนะครับมาหาหอยนะครับอ้าวพ่อจ้าน
ครับ
นี่มาอีมันนะนี่
Mari sungai.
มาสุงอ่ะทำอะไร
Duduk tepuh.
เอ๊ะ
หาหอย
หาหอยโอ้เด็กๆก็หาด้วยเหรอ
ครับ
เอามาไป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 หอยอะไรหอยอะไรหอยเถาะหอยเถาะ
ใช่
อ่าหอยเถาะนะนี่นี่นี่อ่าเจอแล้วครับที่เราตามหาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวเรามาดูนะวันนี้ได้เยอะนะเดี๋ยวเรามาดูนะตอนนี้กุ้งกุ้งขูดได้ไหมไม่กี่รอบเองอันนี้เป็นแม่น้ำโกลกนะครับนะแม่น้ำโกลกฝั่งนี้ก็เป็นอ่าฝั่งมาเลเซียแล้วนะครับนะเห็นโดมมัสยิดไหมครับนะเห็นโดมมัสยิดไหมฝั่งมาเลนะครับอันนี้ฝั่งมาเลเซียนะครับแต่ว่าเราอยู่ฝั่งเราเนาะเราอยู่ฝั่งเรานะครับเราไม่ได้ข้ามไปฝั่งมาเลเราอยู่ฝั่งเรานะครับนี่ชายหนุ่มสองคนกำลังหาอยู่อ่าขูดแล้วขูดแล้วขูดแล้วนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราก็ลงเดี๋ยวเราลงเดี๋ยวเราลงนะเดี๋ยวเราลงนี่ครับพอดีเลยนะครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับมาเล่นน้ำมาเล่นน้ำหาเถาะหาหอยเถาะเนาะเล่นน้ำ
โอ้ต้องสร้างจะหมดเลย
อากาศร้อนแล้วก็เป็นช่วงเดือนรอมฎอนด้วยนะครับ
โอ้ชอบแม่
โอ้ดูนะหอยเถาะนี่ถือว่าใหญ่แล้วนะครับนะตัวขนาดนี้นะครับนี่ถือว่าใหญ่แล้วนะครับโอ้ใหญ่มากนะใหญ่มากนะครับดูโอ้สงสัยวันนี้ได้เยอะนะน่าจะได้เยอะนะครับวันนี้เออน่าจะได้เยอะนะครับเอ๊ะเราอยู่บนฝั่งนี้ไม่ได้นะเราต้องลงด้วยนี่เราต้องลงด้วยนี่เราไม่ต้องหาเราลงถ่ายอย่างเดียว ลงไหมลงไหม ลงไหม
เดี๋ยวดูก่อน
ดูก่อนอ่าดูก่อนนะอ่า ลงไปเล่นน้ำนะถ้าถ้าลึกก็ไม่ต้องลงนะอ่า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 ดูฮะน้ำไม่ลึกครับ น้ำลดพอดีเลยช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับแล้วก็ดูนะเด็ก เด็กเขาเล่นอยู่นะอันนี้ไม่ลึกนะอ่าลองยืนลองยืนดิลองยืนดิ อ๋อแค่นั้นเองนะแค่นั้นเองนะครับไม่อันตราย มาดูของของพ่อของพ่อเอาเป็นไง เดี๋ยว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 โอ้ ดูครับ โอ้ตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะ ใช่ไหมตัวใหญ่เนาะ เออตัวใหญ่อันนี้เพิ่งได้เล็กน้อยนะ
Oh,
โอ้ดูล่ะ
Goni.
ดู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 ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ นี่วันนี้แกงหอยเถาะนะครับนะแกงหอยเถาะวันนี้ อ่าภาคอื่นเขาเรียกหอยอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าภาคใต้นี่จะเรียกหอยเถาะได้เพราะยะเลย อืมหอยเถาะหอยเถาะ โอ้วันนี้ได้แกงแน่นอนนะ
ว้าวว้า
โอ้
วได้
ใหญ่เลยครับใหญ่เลย
แล้ว ใหญ่มากเลยสองตัว
โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาไปทำผัดเผ็ดอร่อย
ทำอะไรนะ
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดเหรอ
ใช่
โอ้ ดูสิโอ้โห ใหญ่มากครับโอ้โห ของของลูกเขาจับได้เนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้วครับนี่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  ครับนะแป๊บเดียวนะครับจับด้วยมือเปล่านะ ไม่มีอุปกรณ์เราไม่ได้เตรียมมานะครับเราไม่ได้เตรียมมา จับด้วยมือเปล่านะครับมือเปล่านะ เราดูสิรอบนี้ได้เท่าไหร่อ่า ได้แล้ว ได้แล้วนะครับได้แล้ว ใช้มือใช้มือคลำนะต้องคลำเอานะครับ ฝั่งนู้นเขามีอุปกรณ์นะเขามีอุปกรณ์นะครับแต่เรามือเปล่ามือเปล่าจับหอยด้วยมือเปล่า
เออ นี่ได้เยอะแล้ว
โอ้ โห เดี๋ยวดูดิดูดิดูดิโอ้เก่งมากลูกชายเรานี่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 โอ้ลูกชายเราเก่งมากเลย ได้เยอะแล้วนะครับประมาณครึ่งกิโล นะประมาณครึ่งกิโลนะครับ เอาเอาเอาถือไว้ถือไว้เดี๋ยวหาต่อ
ไปหากับคนที่มีอุปกรณ์
อ่าด้านนู้นเขามีอุปกรณ์นะได้เยอะ <laughs> ผมผมได้สิบตัว อ่าตอนนี้เราฝึกเด็กให้จับหอย <laughs> ฝึกเด็กให้จับหอยครับจับด้วยมือเปล่า ดูซิว่าจะได้ไหม ดูซิว่าจะเจอไหม คือฝั่งนู้นนะที่เราเห็นไกลๆนะครับที่เราเห็นไกลๆเขามีอุปกรณ์นะนี่เขามีอุปกรณ์นะครับ แต่เรามามือเปล่า อ่าตอนนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วนะครับ เสร็จภารกิจจับหอยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สองหนุ่มเตรียมตัวที่จะกลับบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าได้เยอะไหม ดูดูอันนี้นี่ของพ่อยาพ่อยา โอ้ ดูครับ เกือบสองกิโลเลย ฮะ
Ah, ประมาณกิโลครึ่ง
อ่ากิโลครึ่งอ่าประมาณกิโลครึ่ง โอ้ได้แล้วนะครับต้มต้มวันนี้เนาะแกงก็ได้ผัดก็ได้ครับ
Ni kali dua kilo.
โอ้อันนี้สองกิโล
Dua kilo.
นี่ได้นะสองกิโลอ๋ออันนี้สองกิโลนะครับ โอ้หลายตังค์แล้วนี่สองกิโลนี่ อ่าตอนนี้ก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับ ได้แล้วอ่าแกงหอยวันนี้แกงหอยแกงหอยเถาะหอยเถาะ อ่ามาดูของเจ้านี้ ดูสิได้เยอะไหม
อืมพอได้อยู่
เยอะไหม โอ้เอาเอาเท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 ดู เทดูเทดู เออโอ้ไอตัวใหญ่นี่หอยอะไรวะ นี่ครับ หลังจากงมมาประมาณ
สองชั่วโมง
ประมาณสองชั่วโมงประมาณประมาณเนาะ นี่
Apa lagi kalau kita?
โอ้ วันนี้เราเรามา ผัดโหระพาก็ได้นะครับแกงก็ได้นะครับแล้วแต่นะแล้วแต่เดี๋ยวไปดูเมนูว่าเราจะทำอะไรฮะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Saifuddin Channel และ กดกระดิ่งด้วยนะคะ
โอเค บ๊ายบาย